สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดีทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ลุงป้า เอฟ ซี มายเลิฟ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ วันนี้จะมาเล่าข่าวถึงประเทศเพื่อนบ้านเรานะคะ ทุกคนเนาะ เพราะว่าสื่อหลักของเขานะคะ ได้เชียร์คนในประเทศของเขาให้ย้ายมาประเทศไทยนะคะ บอกเป็นบ้านหลังที่สองของเขานี่แหละค่ะ ก็คืออยู่แล้วมีความสุขนะคะ ก็คือประเทศเมียนมานั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือสื่อหลักของเขานะคะ ก็คือเชียร์ด้วยซ้ำไปเชียร์คนในประเทศของเขาว่า ให้ไปประเทศไทย เพราะประเทศไทยเป็นบ้านหลังที่สองของเขา แล้วคนประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านี่นะคะ ก็คือเข้ามาอยู่ในประเทศไทยหกล้านแปดแสนคนเลยนะคะ ทุกคน เฉพาะ หกล้านหรือหกแสนแปด แปดพันหรือโอ้ย มายเลิฟเจ จดไว้แล้วก็ลืมค่ะจำนวนคนเนาะ คือเข้ามาอยู่เยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลย ถ้าจำไม่ผิดนะ มายเลิฟเจ ได้ยินเป็นแปด เป็นหกล้านแปดนะคะ ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยเรานะคะ ทุกคน ก็คือ สื่อหลักของเขานี่แหละบอกคนในประเทศไทยน่ะนะคะ เป็น เป็นคนที่แบบใจดีนั่นแหละค่ะ ก็คือคนเมียนมาเข้ามาอยู่ในประเทศ มายเลิฟเจ ติดภาษาอันนี้ คือคนพม่านะคะ มาอยู่เมืองไทยสามารถพูดพม่าได้ตลอด ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณไปเมียน เออพูดภาษาพม่าเนี่ย ก็อยู่เมืองไทยได้แล้ว เพราะพม่าอยู่ในเมืองไทยเยอะมาก จนกระทั่งมีสื่อหลักต่างประเทศเนี่ยแหละค่ะ อยากรู้ว่าจริงเหรอ มีคนพม่าเข้าไปอยู่ในเมืองไทยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ สามารถพูดพม่าได้ในเมืองไทยโดยที่เขารู้เรื่อง เขารู้เรื่องภาษาพม่า เขาจึงไปสำรวจนะคะ สำรวจตามห้างต่างๆ ว่า เออชนใน ใน ในประเทศไทยเรานี้แหละค่ะ ว่ามีพม่า สามารถพูดพม่าได้ในเมือง เมืองไทยได้จริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ และเขาก็ไปสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ แผนกขายของ ขายของเล่นเด็กนะคะ บริการร้านอาหารอะไรพวกนี้มีหมดค่ะ มีพม่าเต็มไปหมด โรงงานอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าคนพม่ามาอยู่เนาะ คือสมัยก่อนมีแต่คนบอกว่า แรงดาว เอ่อ แรงงานต่างด้าวเนี่ย มาทำงานในประเทศไทยจะทำได้เฉพาะก่อสร้างใช่ไหมคะทุกคน หรือสาวโรงงาน แต่ปัจจุบันนี้นะคะ คือ คนพม่าน่ะสามารถทำงานได้ทุกระดับในประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคชเชียร์ก็ทำ เพราะว่าเขาได้เงินเดือนก็หมื่นกว่าถึงหมื่นห้าต่อเดือน ซึ่งมันเป็นเงินที่แพงมากๆนะคะสำหรับเขาเนาะ แล้วเขาก็เข้ามาอยู่เมืองไทยแล้วก็สามารถพูดภาษาไทยได้ชัดมาก แล้วก็ พูดภาษาพม่าได้หมดเลยค่ะ จนกระทั่งเขาไปสำรวจเนี่ยนะคะว่ามันจริงแค่ไหน เขาก็ไปสำรวจมา ก็เอาคนพม่านี่แหละค่ะ ไปถามแล้ว ก็เจอคนพม่าที่ทำงานในประเทศไทย ทั้งเป็นแคชเชียร์ทั้งเป็นพนักงานบริการร้านอาหารทำงานขายของของเด็กเล่นอะไรพวกนี้ พูดภาษาเมียนมาเมียนมาก็ตอบ เพราะว่าเมียนมาทำงานในไทยเนาะเขาก็พูดเมียนมาได้อยู่แล้วใช่ไหมคะคนพม่าน่ะเขาก็ตอบเป็นภาษาพม่ามาเขาก็ว่าเออใช่ เพราะว่ามันมีคนพม่าเต็มประเทศไทยไปหมดนะคะ อันนี้คือสื่อหลักของนะคะ พม่าที่เขานำเสนอว่าเชียร์คนพม่าให้มาอยู่ประเทศไทยนั่นแหละบอกว่าประเทศไทยคือเป็นเป็นบ้านที่สองของเขานั่นแหละค่ะ มันก็ไม่ไม่ผิดหรอกใช่ไหมคะเพราะว่าพม่าเขามาอยู่เมืองไทยเยอะมากค่ะ เยอะจริง ๆ แล้วก็ทำงานดีๆ ทั้งนั้นเขาไม่ได้เกี่ยงงาน แล้วเขาก็ทำงานแล้วเก็บเงินเก่งด้วยนะคะ เหมือนตัวอย่างประเทศลาว มายเลิฟ เจ นี่เข้าไปดูคนลาวนะคะทำคลิปยูทูบนี่เยอะมาก ไม่ว่าจะนะคะในช่วงโควิดน่ะเขามาทำงานในประเทศลาวเขาบอกเลยนะคะว่า เขามีเงินเก็บไปสร้างบ้านปลูกบ้านหลังโตใหญ่งาม หมู่บ้านนั้นเป็นหมู่บ้านที่มีแต่คน มาทำงานในประเทศไทยปลูกบ้านหลังสวยๆใหญ่ๆสองชั้นกันชั้นสวยๆกันทั้งนั้นแหละถึงจะเป็นชั้นเดียวแต่ใหญ่โต เนี่ยคนลาวก็ยกย่องประเทศไทยเราคือเป็นประเทศที่เขาสามารถสร้างรายได้ทำให้ครอบครัวเขาเจริญ งอกงามขึ้นได้เพราะมาอยู่ประเทศไทยมาทำงานที่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ ซึ่งเราได้ฟังแล้วเนาะนะคะอุ้ยเรายังดีใจกับเขาเลยว่าเออเขามาสามารถมาทำงานในประเทศไทย เก็บเงินเป็นกอบเป็นกำกลับไปสร้างบ้านสร้างครอบครัวทางบ้านเขาน่ะได้แบบดีมากๆเลยแต่ ทำไมคนไทยเราจึงไม่มีเงินเก็บ มายเลิฟเจเจก็นะคะเขามันมันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในใจนั่นแหละว่า คนไทยออกมาพูดออกมาอะไรว่า เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีงานทำตกงานไม่มีเงินใช้อะไรมากมายในช่วงนั้น แต่คนลาวทำคลิปให้ มายเลิฟ เจ ดู มีเงินเก็บไปปลูกบ้านปลูกอะไรนะนี่ มายเลิฟ เจ เป็น เอฟ ซี ประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะคือเข้าไปดูหมดนะคะ ดูทุกคนนะคะคือที่เรารู้จักนะคะในสื่อโซเชียลห้าคนนั่นแหละ มายเลิฟ เจ ดูนะคะดูช่องโน้นดูช่องนี้ แล้วก็ เอน้องๆที่อยู่เวียดนามด้วยเหมือนกันนะคะเขาก็ทำคลิปเนี่ย มายเลิฟ เจ ดูไปหมดนะคะประเทศเพื่อนบ้านที่เขามาทำงานใน เมืองไทยเรานะ่ะแล้วเขาก็ทำ YouTube ขึ้นมาแล้วเขาก็พูดให้ฟังว่าเขาเป็นยังไงมาอยู่เมืองไทยนะคะเขาได้เงินได้ทองไปขนาดไหนเนี่ยอู้ มายเลิฟ เจ ดีใจกับเขาค่ะแต่ทำไมคนไทยเราทำงานจึงไม่มีเก็บเหมือนเขาเนาะทั้งๆที่เงินเดือนอาจจะได้เยอะกว่าเขาด้วยซ้ำไปและอยู่ในประเทศตัวเองด้วยซ้ำไปแต่ละเนาะเราไม่มีเงินเก็บมันก็อยู่ที่นิสัยพวกเราเหมือนกันเลยยกตัวอย่าง มายเลิฟ เจ เจ นี่แหละค่ะนะคะคือเราทำงานแต่เราไม่มีเงินเก็บกันแต่คน เขามาทำงานในประเทศเรา แต่เขามีเงินเก็บนะ มายเลิฟเจเจยอมใจคนเหล่านี้จริงๆนะ ยอมใจคนเพื่อนบ้านเรานี่แหละค่ะว่าเขาทำงานแล้วเขาสามารถมีเงินเก็บ ปลูกบ้านได้อย่างสวยหรู ซื้อที่ซื้อทางได้มากมายในประเทศของเขานะ โอ้ย มายเลิฟเจเจยอม จนกระทั่งประกาศอยากให้มาอยู่เมืองไทยแหละ เพราะเมืองไทยเป็นประเทศที่น่าอยู่ และมีอีกเรื่องหนึ่ง มายเลิฟเจเจอยากจะเล่าให้ฟังเหมือนกันเนาะ อย่างเมืองไทยเราเนี่ย ทุกคนที่เมืองไทยเราในบ้านเนี่ย มันต้องมีสายฉีดน้ำเวลาเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะทุกคน แถวประเทศนอกไม่ค่อยมีนะคะ <laughs> ประเทศนอกใช้กระดาษเนาะ มันไม่สะอาดใช่ไหมคะทุกคน แต่พอแต่สมัยนี้รู้ไหมฝรั่งเขาพูดว่าไง ได้ไปเรียนรู้ที่เมืองไทยนะคะ ได้ไปเรียนรู้ที่เมืองไทยว่าเออการใช้ไอ้สายยางฉีดน้ำเนี่ยมีประโยชน์มากๆและสะอาดมาก เขาจะเลิกใช้กระดาษในบ้านเขา เขาจะกลับหันมาใช้โดยการใช้น้ำฉีดเหมือนบ้านเรา เขาบอกว่าบ้านเขาเนี่ยเป็นประเทศที่แบบเจริญแล้ว ทำไมถึงไม่มีสายฉีดน้ำเหมือนประเทศที่สามคือประเทศไทย <laughs> เขามาแย้งกันนะคะ YouTube เขาออกมาทำเขาแย้งกันให้เราดูด้วยซ้ำว่าประเทศเขาเจริญแล้ว แต่ไม่เคยมีพ่อแม่พี่น้องไม่เคยสอนว่าต้องใช้น้ำล้างก้นได้ มันจะได้สะอาดมากกว่ากระดาษ <laughs> เนี่ยค่ะ ใครบอกประเทศเราไม่เจริญ คิดเอาแล้วกันนี่แหละคือฝรั่งยังเอาของประเทศไทยเรามาพูดมาโชว์มาอวดกันให้ให้ให้รู้เลยว่าบ้านเรามันเจริญไปขนาดไหนแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ได้ฟังในส่วนนี้ไปหาฟังนะคะ มันมีให้เราดูมากมายโลกโซเชียลนะคะ ทุกคนเนาะเนี่ยฝรั่งเขายังเยินยอเลยว่าเขาบ้านเขาบอกว่าบ้านพัฒนาแล้ว แต่ไม่มีสายเอสายชำระก็คือเวลาเข้าห้องน้ำสายฉีดน้ำล้างล้างก้นกันนั่นแหละค่ะเนาะอันนี้ <laughs> เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะเพราะฝรั่งเขามาคุยกันเนาะอย่างฝรั่งเศสเนี่ยมาแล้วเจก็ติดที่บ้านเนาะเพราะว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหมก็ติดตั้งแต่แฟนทำให้เลยเลยค่ะว่าแฟนได้ได้เราเป็นเมียแล้วเขาก็ติดตั้งห้องน้ำเป็นไอ้สายฉีดน้ำให้เราโดยอัตโนมัติคือซื้อมาจากเมืองไทยนั่นแหละ <laughs> ซื้อมาจากเมืองไทยแล้วก็มาติดตั้งให้เราเนาะเพราะแฟนเขาก็ชอบไม่ไม่ไม่ใช้กระดาษนะคะ ใช้กระดาษเฉพาะเวลาเราเป็นหวัดอะไรพวกนี้นะคะเนาะอันนี้เลยมาเล่าสู่กันฟังค่ะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย โดยต่างชาติเยินยอไทยเรา แล้วทำไมไทยเราไม่ปกป้องไม่หวงแหนชาติบ้านเกิดเมืองนอนของเราล่ะ พูดแล้วก็เยินยอประเทศตัวเองล่ะจริงไหมคะทุกคนคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ เรามาเจอมาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรงหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็สมพรสมปรารถนาทุกประการ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ